ถ้าไม่ตั้งใจเรียนนะนี่เป็น
กูบอกว่า
เรื่องพื้นฐานนะคะของทั้งหมด เดี๋ยวเรามาดูกัน
นิ้วกับ นิ้วกับโอไป
อะไรอะไรอย่าเพิ่งจม ไม่ <laughs> อย่าเพิ่งจม เรียนก่อน โอเค เรามาดูกฎเดี๋ยวเรามาดูกฎโดยปกติทั่วๆไป เดี๋ยวฟังครูก่อนนะคะ มีใครมองไม่เห็นบอกครูด้วย มีใครมองเห็นข้อความอะไรไม่ชัด หรือว่าจอมันเล็กหรืออะไรยังไง มีไหมคะ เห็นชัดอยู่ใช่ไหมคะ
นะคะ
โอเค ใครตอบนี่ชัดค่ะ เมเมบอก เมหรือใคร เดี๋ยว ที่จอใครเนี่ย จอใครตอบเดี๋ยวนะ <laughs> เดี๋ยวครูดูก่อน ใครตอบเมื่อกี้ เมื่อตีกัญญาณัทหรือเปล่าลูกที่ตอบครู เอาเงียบ เฮ้ย ครูคนเดียวเลยเว้ย
ค่ะ
อ๋อ ไอ้นุ่นใช่ไหมอ่ะโอเค มาดูกฎข้อที่7ฟังนะคะ โดยปกติมันเดี๋ยวเรามาดูข้อ มาเล่าให้ฟังข้อที่1ก่อน ข้อที่1น่ะ ถ้านักเรียนเข้าไปดูในชีตนะคะ นักเรียนจะเห็น ว่าในชีตที่ใน เว็บไซต์ที่ครูโพสต์ลงให้นะคะ ที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับ agreement subject and verb นั้น มันจะบอกเลยว่า agreement subject and verb เป็นเรื่องเกี่ยวกับ ประธานความสัมพันธ์ระหว่างประธาน กับคำกริยา นะคะ ประธานกับคำกริยา ซึ่ง มันจะเป็นยังไง มันก็ขึ้นอยู่กับว่าถ้าประธานคนเดียว ถ้าประธานคนเดียวอย่างเช่นไอ้นุ่น หรือพลอยจินดามณีคนเดียวนะคะคำกริยาจะต้องเติม s หรือ es จะเติม s หรือ es หรือไม่นั้นขึ้นอยู่กับว่า 1คำกริยาหากลงท้ายด้วยมีคนมาละ หากลงท้ายด้วย e อย่างเงี้ยขอโทษค่ะ หากลงท้ายด้วย y หน้า y เป็นสระนะคะ ให้เติม s ได้เลย แต่ถ้าหน้า y เป็นพยัญชนะ ให้ตัด y เปลี่ยนเป็น i เติม es แล้วก็ถ้าคำกริยานั้นนะคะลงท้ายด้วย อะไรดีล่ะ s double s c s ch sh x o ไม่ต้องกังวลนะคะ ข้อมูลเหล่านี้จะอยู่ในหน้าเพจที่คุณครูส่งไปให้ในหน้า Facebook นะคะ ใน Facebook กลุ่มเรานะคะ เห็นไหมคะ โอ้ยมีน้องมาเรียนด้วย เก่งมากลูก เริ่มเรียนแต่ตอนนี้เลยจะได้เก่งๆลูก นะคะ แล้วก็ทีนี้กลับมาสู่กฎของเราในข้อที่1ถ้าประธานคนเดียวครูแอนพูดแล้วนะคะอย่าเพิ่งขีดลูกว่าอย่าเพิ่งขีด ถ้าประธานเป็นคนคนเดียว กริยาก็ต้อง เติม s อยู่แล้วใช่ไหมในคำกริยานะ แต่ถ้าประธานสองคนนี่กฎง่ายๆเลย ถ้าประธานสองคนแน่นอนกริยาไม่ต้องทำอะไรเลย ไม่ต้องเติม s ไม่ต้องทำอะไรเลย ทีนี้มันมีอยู่ว่ามันไม่ได้มีแค่นั้นนะสิ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามมี article the เข้ามาช่วยนะคะ มี article the เข้ามาช่วย ตัวอย่างเช่นอะไรดีล่ะ The teacher and ใครดี The teacher and เดี๋ยวนะ cat the cat ข้อนี้ก็ได้ค่ะ The cat and dog เนี่ยในกรณีนี้ cat and dog คือตัวเดียวกันนะ นับเป็นหนึ่ง เพราะว่าหมาแมวเขาพูดรวมๆ เป็นเพื่อนที่ดีต่อมนุษย์ The cat and the dog นะคะ เป็นเพื่อนที่ดีต่อมนุษย์ ถามว่ามันมีกี่ตัวลูก เขานับเป็นออกไม่ใช่สิ ไม่ใช่ว่ามันมีกี่ตัว นับหนึ่งหรือนับสอง นับยังไง เมื่อกี้ครูแอนบอกนะ ถ้ามี article ตัวเดียว เชื่อมด้วย and ให้นับหนึ่ง ในโจทย์ข้อเมื่อกี้ถือว่ามีกี่ตัว
หนึ่งตัว
เออ ใช่ลูกมันมีหนึ่งตัว อย่าคิดนาน ไม่น่าจะคิดนานเลยนะลูก นะคะ คิดนานเดี๋ยว ไม่ทันคนอื่นนะ เอ้าใครนี่ กัญญวี กัญญวี เดี๋ยวอีกครั้ง เดี๋ยวครูแชร์ให้ดูอีกรอบหนึ่ง ออกมาเพื่อคลิกรับเพื่อนเลยนะเนี่ย มาดูอันต่อมา อีกครั้ง สวัสดีค่ะ เปิดค่ะ เห็นไหมลูก The cat and the dog ดังนั้นข้อนี้จะใช้ A หรือใช้ B ลูก
เอ
ถูกต้อง เก่งมาก ใช้ A นะคะ เดี๋ยวเมื่อกี้ครูแอนบอกว่ากฎข้อแรกถ้าคนคนเดียวกริยาเติมอะไรลูก
เอส
S จะตอบ A หรือตอบ B คะ เจนคนคนเดียว นักเรียนเห็นเป็นเจนใช่ไหม ตอบ A หรือ B คะ เอาลงมือเลือกได้เลยค่ะ วิธีใช้ annotate นะคะ ปากกาจิ้มเลยค่ะ ใครเลือกข้อไหน เอาจิ้ม เอา โอ้โห พัฒานิชเอา ไอ้พ่อย เอา โอ้โห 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 เฮ้ย มีคนเท A เว้ย อู้ A เยอะมากเลยโอ้ A เยอะมากเลย ตายแล้ว ตายแล้ว เฮ้ย หัวเดียวกระเทียมลีบจริงๆเลยแก <laughs> ไม่มีใครเชื่อถือ <laughs> แต่เธอเชื่อไหม คนแปลกที่แตกต่างนี่แหละ ถูกต้องค่ะ ข้อ A ข้อ B ถูก พอ B ถือแอนบอกแล้วว่าจังไดลูก <laughs> สอนอยู่ ข้อ B ว่ายังไงคะครูบอกว่าเจนคนคนเดียวกริยาเติม
S
S เออว้าวยุ่งเมื่อกี้แมปแมปดังนั้นข้อที่ถูกคือข้อ B ค่ะ โอ้ยพลอย มารับรางวัลเด้อ รับรางวัลจากใครดี จากคุณครูกัลยาณีแล้วกัน <laughs> บัตรอาบน้ำที่ฟาร์มจระเข้จากครูแอน <laughs> ครูกัลยาณีต้องเธอต้องได้อะไรอันดีๆแน่เลยแต่ถ้าเป็นครูแอนบัตรอาบน้ำแทน <laughs> อ่ะกฎข้อแรกง่ายๆ ผ่านไปแล้วนะกฎข้อที่สองฟลุก and เติ้ลเป็นเพื่อนกันฟลุก and เติ้ลฟลุกกับเติ้ลแม่เชื่อมด้วย and จะตอบข้อไหน A หรือ B วิฟลุก and เติ้ลเอ้ยเอ้ยเอาละไอ้พ่อยมึงอีกแล้วพ่อยมันบอกคนเดียวอีกเฮ้ยเพื่อนเริ่มตามพลอยเว้ยเพื่อนเริ่มตามพลอยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมุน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 ปุ๋ยปุ๋ยมุนแอบแฮบมุนให้ teacher ถามหน่อย teacher ถามหน่อยนะคะฟลุก and เติ้ลมีกี่คนลูก
สอง
สองในเมื่อสองคำกริยา ที่เป็น verb to be เราควรจะใช้อะไรลูก is หรือ
R
are are สิคะเออ ดังนั้นข้อที่ถูกคือข้อ
B
B พ่อยิ้มจนตาตีบดแล้ว ปกติหนูก็ตีบค่ะครูคะ <laughs> เฮ้ยถือซองคอแล้วด้วยต้องเลี้ยงหมูกระทะหมูแล้ว เออปิดหมู่บ้านเลี้ยงโลดครูขา <laughs> เอาให้หมดตัวกันไปเลย เมื่อกี้ อันนี้ข้อนี้ผ่านไปแล้ว the cat and dog มี the ก็จริง อ่ะ เดี๋ยวมาดูครูจะอธิบายให้ฟัง ข้อนี้ไม่ต้องตอบนะคะ มี the ก็จริง the ตัวเดียวและที่สำคัญเชื่อมด้วย and เห็นไหมลูก มันเชื่อมด้วย and แสดงว่ายังไง มันถือว่า cat and dog นี่เขาเหมารวมเป็นกลุ่มกลุ่มเดียวกันนะคะ ดังนั้นเป็นด้วย article the ดังนั้นข้อที่ถูกคือข้อ A ถือว่าเป็นตัวเดียว ดังนั้นกริยาที่นำมาใช้ก็ต้องเป็นเอกพจน์ โอเคนะคะ มาดูข้อต่อมา ข้อที่สี่กฎข้อนี้นักเรียนฟัง teacher นะคำถามนักเรียนเคยกินกะเพราไก่ไหมเคยไหมกัญญาวี เคยกินกะเพราไก่ไหม
ฮะ
เฮ้อกัญญาวีเคยกินกะเพราไก่บ่ลูกแม่ก็ได้
อุ้ยเคยค่ะ หนู
โอ้ยก็
เคยค่ะเคยค่ะ
เออ เคยใช่ไหมลูก แล้วเวลาหนูสั่งกะเพราไก่ไข่ดาวอ่ะ เขาเสิร์ฟมาให้หนูยังไง เขาเอาข้าวมาให้หนูจานหนึ่ง
เขาก็
แก่เด้อ
ข้าวจานหนึ่งแล้วก็ไข่อีกจานหนึ่งเป็น3จานไหมลูก
อะไรเด้อ
ไม่ค่ะเขาราดรวมเลย
เขาทำยังไงลูก
เขาใส่รวม
เขาใส่รวมเป็น
กูถือว่าเรียก
1 จานใช่ไหมคะอะไรก็ตามที่เป็นชื่ออาหารนะคะ
ข้าวราดแกง
นับรวมกันถือว่าเป็น1สำคัญว่าเราจะต้องรู้ว่าคำศัพท์ภาษาอังกฤษตัวข้างหน้านั้นที่ทำหน้าที่เป็นประธานนั้น มันเป็นชื่ออาหาร นะคะ มาดูข้อที่4 bread and butter bread and butter good food เลือกค่ะ เอาข้อไหนเอ้ยยะไอ้ยะ ไอ้ยะไอ้ยะ เอ้ยยะ เฮ้ย ไอ้พลอยมันเปิดคนอื่นตามหมดเลยเว้ย เฮ้ย โอ้มุนมุนมุน <laughs> เฮ้ย ได้ผลเว้ย หมดเวลา มาดูนะคะ bread and butter คืออะไรรู้ไหมลูก เป็นชื่ออะไรคะ
ขนมปังกับเนย
เออ ขนมปังเนยมันเป็นชื่ออาหารใช่ไหมลูก โดยปกติเวลาเขามาเสิร์ฟเขาไม่ได้บอกว่าเธอ นี่เนย อันนี้ขนมปัง ไปหาเห็ดกินเอง ไม่ใช่ใช่ไหมลูก เขาทามาให้เรา เรียบร้อย ดังนั้นนับเป็นเท่าไหร่คะ
หนึ่ง
หนึ่ง ดังนั้นคำกริยาที่นำมาใช้ก็ต้องเป็นเอกพจน์ ซึ่งเอกพจน์ระหว่าง is กับ are ก็คือ is เอ้ย นี่คือการเลือกผู้นำที่ดีเฮีย เราก็เป็นผู้ตามที่ดีใช่ไหม เราจะทำตามสัญญาเอาไม่ใช่แล้วลูกเปลี่ยนช่องเปลี่ยนช่องนะคะ ไม่ไหว ไม่ได้แล้วครูแอนน่าจะไม่รอดละ <laughs> ไม่ปลอดภัย พร้อมเข้าต่อไปหรือยัง ทีนี้มันจะมีคำเชื่อม ฟังนะคะคำเชื่อมคือคำว่า as well as along with together with including with แบบเนี้ยเนี่ยเดี๋ยวครูจะชี้ตัวอย่างให้ดู อย่างเงี้ย ให้กริยา กริยาคือตรงนี้ ตรงนี้คือคำกริยา ผันตามตัวไหน ผันตามประธานตัวที่อยู่หน้า คำเหล่านี้ นี่ก็คือเนี่ยกริยาเนี่ยจะต้องผันตามประธานตัวที่อยู่หน้านี่อันนี้คือประธานที่แท้จริง ไม่ต้องจดนะคะ ห้ามจด วันนี้ใช้สมองคิดอย่างเดียว คิดตามอย่างเดียว ครูพูดอีกครั้งไหมลูก ให้ครูพูดอีกครั้งไหมคะ หรือว่าเข้าใจแล้ว
ค่ะ
อ่ะ เดี๋ยวจะรู้ว่าเข้าใจไหม
พูดอีกครั้งค่ะ
<laughs> ทีนี้ให้กริยาผันตามประธานตัวที่อยู่ข้างหน้า อยากทราบว่าข้อ5จะใช้ A หรือใช้ B คะ โอ้ย มันถอนหายใจแห้ง เอ้า มีคนเปิดเหรอเด้ ภัทรพร เฮ้ย โอ้ย เฮ้ย ภัทรพรเปิด2รอบเลยเด้ เฮ้ย เฮ้ย เฉลย อุ้ย เธอทำไมทำร้าย teacher มากเลย ใครขีดข้อ B เนี่ย โอ้ย เฉลยนะคะ กริยาตัวนี้เนี่ย ตัว V เนี่ย กริยาเนี่ย ตัวที่ช่องว่างเนี่ย ผันตามประธานตัวที่อยู่ข้างหน้า ก็คือผันตามอีแต้ม เนี่ย ขอโทษครูอะTAEM แต้มนะคะ ผันตามแต้มเนี่ย ที่อยู่คำที่อยู่ข้างหน้านะคะ ดังนั้นข้อที่ถูกคือข้ออะไรคะ
เอ
ข้อ A สิคะ จะรออะไร ถูกต้อง โอ้ยบนาปลุกนักเรียนขึ้นมาเลย ได้แล้วลูกฉันชี้หน้าชี้ตาเลย โอ้ยเลิกสงสารลูกจังเลย อดทนเรียนออนไลน์กับครูก่อนนะลูก นะคะ เดี๋ยว อุ๊ย ข้อ6หาย อุ๊ย อันนี้มาเป็นแรปเลยนะคะ ฟัง teacher นะ ฟังดีๆนะ คำต่อไปนี้ ที่เป็น indefinite pronoun นะคะ non definite pronoun หรือ indefinite pronoun นะคะ เป็นคำนาม พูดง่ายๆเลย เป็น pronoun ที่ไม่เฉพาะเจาะจง คำต่อไปนี้ ทำหน้าที่เป็นเอกพจน์เสมอ แม่เป็นเอกพจน์เสมอนะ ฟัง teacher ดีๆนะ Somebody, someone, something, anybody, anyone, anything, everybody, everyone, everything, nobody, no one, nothing เป็นเอกพจน์เสมอ ให้อีกรอบไหม <laughs> ร้องไม่เหมือนเดิมนะ <laughs> ร้องไม่เลย <laughs> จำได้ไหม โอ้โหนี่คือคำตอบเป็นเสียงไก่นะคะอู้หนักกว่าครูอีก เอกอีเอกเอก <laughs> ถือว่าจำได้ <laughs> ไอ้นุ่น แกไปบอกไก่บ้านแกให้เงียบก่อนเร็ว <laughs> ไก่บ้านแกใช่ไหม <laughs> ไม่งั้นครูต้มมันเดี๋ยวนี้ <laughs> ครูหยอกนะ ไม่เป็นไรลูก ไม่ต้องไปปิด ไม่ต้องไปทำอะไร อยากทราบว่าข้อที่6นี้ตอบอะไรระหว่าง has กับ have ลงมือค่ะ พัทรพรเฮ้ย เฮ้ย ไอ้นุ่น เฮ้ย แสดงว่าร้องเพลงเมื่อกี้ไม่ชัดนะเนี่ย โอ้โห โอ้โห ตอบ B กันเต็มเลย อ๋อสงสัยบ้านนี้นักร้องเสียงดีนะคะ <laughs> ไข่เสียงดีมากเลย <laughs> เฉลยข้อไหนรู้ไหม <laughs> ไก่อยากตอบกับ teacher แล้ว <laughs> ไม่เป็นไรไม่ต้องไปปิดลูก นี่เฉลยข้อนี้ลูกเฉลยข้อนี้ has ทำไมถึงว่างั้นล่ะ ทำไมถึงเฉลย has เดี๋ยวจะบอก นักเรียนเห็น everybody ไหมคะ teacher บอกว่า somebody someone something anybody anyone anything everybody everyone everything nobody no one nothing ประธานให้ถือว่าเป็นเอกพจน์เสมอ เมื่อประธานเป็นเอกพจน์กริยาก็ต้องเติม s ถูกไหมคะ แต่ verb to have มันไม่มีการเติม s มันเปลี่ยนรูปเป็นอะไรคะ has อ้าว โดนครูแอนหลอกผิด2ข้อแล้วนะ ผิดหลายข้อแล้วเนี่ย โอ้ยครูขา ชีวิตหนูไม่รอดแน่เลย ต้องรอดค่ะ มีข้อตอนนี้ teacher ภูมิใจนำเสมอมาก ถ้า เดี๋ยวนะ เดี๋ยวครูจะหยุดพัก 5 นาทีนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาเริ่มเรียนกันใหม่ เดี๋ยวทำข้อนี้ก่อน ถ้าสายตัดไปมันจะพัก 5 นาทีนะคะ แล้วเดี๋ยวครูจะเริ่มเปิดห้องอีกครั้งหนึ่ง เรียนอีกนิดเดียว ทำอีกประมาณ 3 ข้อก็พอละ โอเคนะ Teacher Ann a beautiful English teacher แม่ผู้แสนสวยคนนี้ สอนอยู่ที่ไหน สอนอยู่ที่เบญจลักษ์พิทยา ดังนั้น ตัวไหนเป็นประธานหาประธานให้เจอ ถ้าเจอแล้วว่าตัวไหนเป็นประธาน ให้เลือกได้เลยค่ะ จะตอบ A หรือตอบ B อุ้ยเติม S ทั้งคู่เลย แต่ตัวไหนจะถูกนะครูแอนพูดไปตอนต้นแล้วนะ เลือกให้ถูกนะไอ้นุ่นไอ้นุ่น อย่ารอช้า คิดคิดคิด เอ้ย เอ้ย เอาลบทำไม <laughs> ปล่อยเพื่อนเห็นเปิดตามแล้วไม่ลบวะพัทรนิตเอาเอ้ย เอ้ยแสดงว่ามันมีความจำที่ดีมากเลยนะเนี่ย <laughs> มันฟัง teacher อยู่นะเนี่ย เฮ้ย ลุ้นลุ้น ลุ้นกับหวยก็สอนเรียนกับครูแอนนี่แหละค่ะ ไอ้พ่อยแบบว่าครูคะเอ้ยเอ้ยเอ้ยข้อนี้ค่ะเอ้ยเอ้ย <laughs> อ้าว ไอ้กิเดีย เธอว่าข้อไหน พัทรพรเมื่อกี้เธอเปิดก่อนเพื่อนแล้วเธอปิดก่อนเพื่อนเลย <laughs> ข้อที่ถูกคือข้อ B
หนูกดผิดคุณครู
ไม่มีใครเลือก A เลย เพราะอะไรคะทำไมถึงเลือก B หนูตามเขาค่ะพลอยว่าหนูตามเขาค่ะ <laughs> เฮ้ยใช่ไหมพลอย เพราะว่าอะไรลูกทำไมคะ เพราะว่าคำกริยานั้นลงท้ายด้วยอะไรลูก ลงท้ายด้วยอะไรลูก
CS ค่ะ CS
CS ช่วยกันนะคะ ได้ไม่ได้ช่วยกันนะลูกถูกผิดครูจะได้รู้ว่าหนูจำที่ครูบอกได้ไหมจำที่คุณครูสอนได้ไหมนะคะ ลงท้ายด้วย ch นอกจาก ch มีอะไรอีกลูก s double s แล้วก็ sh x o ด้วยลูกนะถ้าลงท้ายด้วยคำเหล่านี้นะคะ ค่ะ เอาเมื่อกี้ยังไม่ได้เซ็นหมดลูก อ๋อ อ่ะ เดี๋ยวครูจะให้พักสัก5 นาที โอเคนะ ขอ5 นาทีไปกินน้ำไปหวีผมไปทำอะไรมาก็ได้ เราจะเจอกันอีก session หนึ่งในลิงก์เดิม โอเคนะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวครูจะปิดหน้า
โอเคค่ะ
ค่ะ แล้วเจอกันค่ะ ครูคะปิดจังไดคะ